สวัสดีค่ะจ๋าและ Travel หนึ่งศูนย์หนึ่ง บางวันเที่ยวบางวันก็ไม่เที่ยว และที่นี่ทุ่งยั๊วะอำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ หมู่บ้านของชาวลาหูที่อยู่ท่ามกลางหุบเขา
สวัสดีนี่พูดว่ายังไงนะคะ อาบูจา อาบูจา
ที่นี่ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก คนที่มาเที่ยวส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติค่ะ จ๋าจะพาไปสัมผัสวิถีชีวิต บรรยากาศหมู่บ้าน และวิวเขาส่วนตัว
อ๋อ น้ำพริกงา
ทานอาหารพื้นถิ่นอยู่กับธรรมชาติที่เรียบง่าย และตอนนี้พวกเราก็มาถึงแล้วค่ะ
ขอโทษค่ะ ค่ะ ทุ่งยั๊วะโฮมสเตย์ หลังไหนเอ่ย อ๋อ จอดตรงนี้เหรอคะ แล้วก็เดิน อ่าโอเคขอบคุณค่ะ อ๋อเขาให้จอดตรงนี้เลย นี่ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านทุ่งยั๊วะแล้วนะคะ อยู่ในใจกลางหมู่บ้านเลย เดี๋ยวเอารถมาจอดกันก่อน บรรยากาศ หมู่บ้าน จอดรถไว้ตรงนี้ อุ๊ย มีน้องหมา มาต้อนรับ <laughs> เข้ามาหาใกล้เลยปะไปด้วยกัน นี่ ตอนนี้เราก็จอดรถเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาติดต่อสอบถามที่พักกันนะจ๊ะตรงนี้นะ ทุ่งยั๊วะโฮมสเตย์ค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ ติดต่อตรงนี้เลยเนาะ ค่ะ อยู่ตรงไหนอะคะ หลังบ้านพัก ตรงปูน ตรงปูนนี่คือบนนู้นเลยใช่ไหมยังมองไม่เห็น <laughs> เพราะว่าเห็นน้อง ที่พักบอกว่าต้องเดินขึ้นประมาณห้าร้อยเมตรเหรอคะ ถึงไหม <laughs> คุณป้าบอกบะฮูนะ ต้องเดินเอง โอ้อันนี้เป็นร้านค้าด้วยไหมคะ โอ้ย นี่ อุ๊ย อันนี้ฟืนเต็มเลย อ๋อ เป็นร้านค้าด้วย สวัสดีค่ะ นี่ไง ขนมที่เราตามหา ได้แหล่งซื้อแล้ว มาถึงแล้วบ้านทุ่งยั๊วะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะขับเข้ามาก็ที่พักเราอยู่ในใจกลางหมู่บ้านเลยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวต้องเดินขึ้นไปด้านบนนี้นะคะ เมื่อกี้ถามคุณป้าบอกว่าห้าร้อยเมตรจริงหรือเปล่า ป้าบอกบะฮูบะฮูต้องเดินขึ้นไปก่อน เดี๋ยวจะฮูเอง <laughs> เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวเราไปเดินเล่นในหมู่บ้านกันสักหน่อยไหม เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นหมู่บ้านของชาวลาหูนะคะ
ถ้าเดินห้าร้อยเมตรเราไม่ต้องเดินในหมู่บ้านแล้ว
<laughs> เดินขึ้นไปบนนี้อย่างเดียวเลยเหรอ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวตรงนี้ก็น่าเดินไปดูนะ ไม่ดูหน่อยเหรอ ไปไหม <laughs> ดูน้องหมา กินน้ำจากตรงนี้เลย โอ้โห น้ำใส มีน้องหมาตรงนี้ น้องไก่ตรงนั้น อันนี้จะเริ่มเห็นบ้านของชาวบ้านนะคะ ที่เป็นบ้านไม้เนาะ เขาบอกว่าที่นี่ก็ยังมีแบบว่าวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมกันอยู่ แบบนี้เลย <laughs> ชาวบ้านยิ้มให้ เห็นเรามาเดินเล่นในหมู่บ้าน
เขาปลูกตามไหล่เขาเลยเนาะ
ใช่ ก็คือเนี่ยที่เราเดินเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นแบบสันขึ้นไปแบบเนินเขาอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ปลูกบ้านขึ้นไป บรรยากาศในหมู่บ้านค่ะ เงียบสงบนะคะ จะมีชาวบ้านเนาะ ทำนู่นนี่กันก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก ไหนๆเราก็มาถึงร้านเซเว่นประจำหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวเราแวะซื้อขนมกันสักหน่อย
พาขึ้นไป
<laughs> ได้คนในท้องที่พาไป นี่ในพื้นที่ พร้อมกับขนม คุณพ่อสะพายกระเป๋านำหน้าเราไปแล้วฟ้าเดี๋ยวจะขึ้นไปนะคะโฮมสเตย์อยู่ด้านบนตรงนี้ พร้อมไหม ตามขึ้นมา ตามมาบนเนินนี้ ตรงนี้เราก็ยังเห็นบ้านของชาวบ้านนะคะ เนี่ย ก็ปลูกกันตามไหล่เขาตรงนี้หมู่บ้านนี้คนเยอะไหมคะ เยอะ อ๋อ ประมาณกี่หลังคาเรือนคะเนี่ย
ร้อยร้อยหลังคา
อ่า ประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหลังคาเรือน เดินเลาะบ้านของชาวบ้านเข้ามา
เดินผ่านบ้านชาวบ้านเลยเนาะ
<laughs> ทะลุบ้านชาวบ้านมาเพราะอย่างที่บอกเขาก็จะแบบปลูกบ้านแบบติดติดกันเนาะตามไหล่เขาแบบนี้นะคะ อุดอุดหมูดำ อุดอุดแบบนี้หมูดำแน่ๆเลยใช่ไหม อุ้ยไก่ก็อยู่ด้วย <laughs> โอ้หมูเยอะเลยอ่ะ นี่เต็มเลย เจ้าหมูดำ มีหมูดำด้วยอ่ะ เมื่อกี้เขาเลี้ยงไว้สองคอกรวมกันแบบเกือบสิบตัว โดนโดนคนนำรออยู่ตรงนู้นแล้ว นี่เราก็ลัดเลาะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ผ่านบ้านของชาวบ้าน ปลูกผักเลี้ยงหมูกัน เนี่ยระหว่างทาง ค่อยๆเดินขึ้นเนินมาเรื่อยๆ เห็นแบบนี้ก็ชันอยู่เนาะ ค่อยๆไต่เขาขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ตรงนี้เขาเลี้ยงไก่เนาะ
อยู่บนบ้านเลยอ่ะ
โอ้ย จริงด้วย ไม่ได้เลี้ยงไก่ใต้ถุนบ้านนะ ไก่อยู่บนบ้านเลย โอ้โห วี ไอ พี มากตอนนี้ โค้งสุดท้าย ก่อนถึงโฮมสเตย์
อืม
ไม่เสียงใคร เสียงใครเหนื่อยอยู่ข้างหลัง
ขายแล้วนะ
มีคนถอดใจไม่ถ่ายแล้วหนึ่ง ทุ่งยั๊วะโฮมสเตย์ของเรา เนี่ย นี่ไง เขาบอกว่าที่เนี่ย คนที่จะมาเที่ยวนักท่องเที่ยวที่นี่ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ เพราะว่าต้องเดินแบบนี้นะคะ อาจจะไม่หอบเหมือนเรา <laughs> ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปกันต่อ นี่ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในบ้านพักของเรานะคะ แล้วก็พักกันหลังนี้นะ เป็นบ้านไม้ไผ่ เขาบอกว่าบ้านนี้เป็นบ้านส่วนตัวนะคะ จะมีอยู่สองหลัง นี่ อ๋อ เขาเหมือนเป็นแบบบ้านแฝด มีสองหลังนะคะ ซ้ายขวา อ๋อ อ๋อ นี่เราพักหลังนี้ นี่ อุ๊ย กว้างขวาง หลังนี้เลยใช่ไหมคะ
อืม
โอเค คุณพ่อชื่ออะไรคะ
แต่ปะ
แตะปะ
เออ
คุณพ่อแตะปะ
<laughs>
นี่ วันนี้คุณพ่อแตะปะพามา ดูที่พัก โอ้ เข้าไปดูกันสักหน่อย โอ้ กว้างขวางนะเนี่ย ดูเตียง แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะคะ ตรงนี้ นี่ มีน้ำอุ่นด้วย ที่นี่มีไฟฟ้าใช่ไหมคะ
มีมี
มี
มี
สัญญาณโทรศัพท์มีไหม
มีมี
อ๋อมี โอเค
เออข้าวหนูขุดที่มีเนี่ยบักบุแล้วแล้วนี่
อ๋อ คุณพ่อก็อยู่ตรงเนี้ยเหรอคะ
เอ้ยนี่
อ่า
มาม่าก็มีน้าก็มี
อ่า หลังนู้น
เอ้ยแล้ว
อ๋อ ตรงนู้นจะเป็นหลังใหญ่
เอ้ยแล้วอย่าให้
บ้านหลังใหญ่มีสามห้องนอน
เอ้ยค่ะ
อ่า ของเราจะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ มีสองหลัง แต่ก็จะอยู่ติดติดกันเลย ถ้าหน้าหนาวนี่น่าจะหนาวใช่ไหมคะ
หนาวอยู่โอ้หนาว
หนาวเลย
หนาวหนาวจ้า
เฮ้ยเห็นนะขั้นบันไดด้วย อย่างที่นี่นี่ชาวบ้านเขาจะปลูกอะไรอะคะ
จะปลูกกล้วย ข้าว
อ่าใช่เห็นกล้วยเยอะ
เออกล้วยยี่เนี่ยเนี่ย
ค่ะ คือกล้วยอะไรอะคะ
เฮ้ยเขา เขาเขาที่ปลูกมาปลูกกล้วยปลูกมั่ว
อ่าสลับกัน
เฮ้ย
ข้าวปลูกข้าวด้วยแล้วก็ปลูกกล้วยด้วย
เฮ้ยใช่
อีกกล้วยกล้วยน้ำว้าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่นี่นี่นี่
อ่า
When you got a phone call, I was at the blackboard. You left from the back door, got no idea what's going on. I never seem to know. And I was sitting down at our stove, two pints of Necor, waiting for you to join. You came back looking at the floor. I asked you what's going on. You took a breath so then you told me that you need to go. And you know it's selfish, but you'll never know unless you will go for it. I can't let you go. But if we've got only this one day, then I will learn how to freeze time.
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นค่ะจ๋าเดินออกมาที่บ้านหลังใหญ่ บ้านหลังนี้สามารถรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ได้ค่ะ วิวจากระเบียงที่นี่สวยมาก มีที่ผิงไฟด้วย นอกจากพักผ่อนสบายๆ ที่นี่ยังมีกิจกรรมเดินป่าและล่องแพไม้ไผ่ด้วยนะคะ ช่วงที่เราไปบรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบ ชาวบ้านส่วนใหญ่จะไปปลูกข้าวกันค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวเนาะของที่นี่นะคะ ทุ่งยั๊วะโฮมสเตย์เพราะว่าโฮมสเตย์ของเราเนี่ยอยู่บนยอดดอยเนาะในหมู่บ้านตรงนี้เลยเป็นมุมสูงนะคะ ที่เราสามารถมองเห็นทั้งเขาทั้งแปลงนาแล้วก็บ้านของชาวบ้านในหมู่บ้านกันด้วย นี่ ได้ยินเสียงในห้องครัวพี่ๆเขากำลังทำอาหารเย็นให้เรากันค่ะ ดังไฟละคนเมืองเรียกดังไฟแล้วจุดไฟนั่นเองนะคะนี่คนดัง <laughs> คนดังไฟคนจุดไฟ โอ้นี่แหละเนาะสาเหตุที่เขาต้องเก็บฟืนนะคะไว้เยอะๆเพราะว่าที่นี่เขายังทำอาหารกันโดยใช้ฟืนอยู่เลยนี่อย่างที่เนี่ยเป็นชนเผ่าลาหูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาเรียกว่ามูเซอร์
อ๋อมูเซอร์ก็คือเหมือนกันไหม ไม่เหมือนอืม
คนละภาษา
อ๋อคนละภาษา ก็คือมูเซอร์อะถ้าอย่างมูเซอร์สวัสดีนี่พูดว่ายังไงอะคะ
อาบูจา
อาบูจา อาบูจา กินข้าวอ่ะกินข้าว
อ๋อจ้า
อ๋อจา อ๋อคือกินไหมคะ
อ๋อคือข้าว
อ๋อสลับกันข้าวกินอ๋อจา
จาแปลว่า
อ่าเดี๋ยวเรามารออ๋อจากันมื้อเย็นมื้อนี้ นี่เรามาเที่ยวหน้าฝนนะคะ ก็จะได้บรรยากาศเขียวๆแบบนี้เลย โอ้ ต้นมงต้นไม้ ใบไม้เขียวๆ แล้วเนี่ยตอนนี้พอแดดเริ่มหุบอะอากาศก็เย็นเลยนะ และที่สำคัญก็คือที่นี่เขาจะมีแบบลมพัดเนาะเย็นๆตลอดทั้งวันเลยนะคะ สดชื่นเลย และนี่ บ้านที่เราพักกัน อยู่ตรงด้านบนนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านไม้เนาะบ้านไม้ไม้ไผ่ แบบเนี้ยสองหลังอยู่ติดกัน
Here we are in your hometown, sharing looks as the sun goes down.
เห็นแมงปอ ไหม ให้ปัดลองซูมๆให้
Just a breath until our next
ดูที่เห็นเป็นเจ้าแมลงตัวเล็กๆที่บินเนี่ยแต่ว่าเป็นแมงปอนะ
Never knew of a love like
เต็มไปหมดเลยเย็นนี้ นี่ประมาณหกโมงกว่าแล้วนะคะ
A love like this. You and me, baby, loving like crazy,
ทำไมอ่ะ
พรุ่งนี้พายุวิภาเข้า
<laughs>
<laughs>
ใช่ คือแบบว่าเตรียมจะมาแล้วพายุจะเข้าอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้ เราจะกลับบ้านทันพายุวิภาหรือเปล่า
เมฆทรงแปลกมากเลยอะ
โอ้ย เหมือนอะไรเนี่ยให้ทุกคนช่วยดูว่าเหมือนอะไร ปัดว่าเหมือนอะไร
เหมือนอะไรอะหงส์เหรอ
เอาไมอะมองเป็นแมว <laughs> อันนี้เป็น
เหมือนโปเกมอนน่ะ
คนรักแมวเออเนาะเหมือนใช่ใช่ใช่
เหมือนแบบ สัตว์ในโปเกมอนน่ะ
เออไอตัวที่ใช่พอบอกแล้วใช่เลยที่เป็นตัวหงหงอ่ะที่มันมีปีกอะชื่ออะไรนะ ใหญ่มาก โอ้ มันข้าวสามจานเลยเหรอ
เสริมจ้ะ
ได้ไม่ต้องขอเพิ่ม น่าจะได้เพิ่มเองขอบคุณค่ะ
เจอเลยค่ะ
อุ้ยอันเนี้ยน้ำพริกอะไรอะคะ
น้ำพริกงาค่ะ
อืม น้ำพริกงา ยังไม่เคยกินเลยอะ ก็คือจะเป็นแบบว่า พริก กระเทียมหอมแล้วก็ใส่งา นี่ อันนี้เป็นของพื้นพื้นบ้านที่นี่เลยเนาะ นี่ อืมหอมอ่ะ น้ำพริกงาค่ะ นี่ ผักสดนะคะ แล้วก็มีไข่เจียว อันนี้เป็นแกงฟักทอง โอ้ยเนี่ยที่เราเข้าไปดูเขาทำในครัว ช่วงนี้มีฟักทองเนาะ เราก็จะกินแกงฟักทองกัน แล้วก็นี่เป็นผัดผักนะคะ นี่มีผลไม้ด้วย พร้อมข้าวที่พี่ๆเขายกมาเสิร์ฟให้เรา สามจาน รวดเดียวเขาบอกว่าจะได้ไม่ต้องถามเติมนะ กินได้เลยจ้า เต็มอิ่มเลยนี่
เจ็ดโมงเช้าในวันที่อากาศสบาย มีสายลม ท้องฟ้าครึ้มเล็กน้อย ผู้คนเริ่มตื่นขึ้น และเตรียมตัวสู่วันใหม่
At first I didn't even know how love can save my little soul. I was afraid I wouldn't find something was missing in my mind. But when you're knocking at my heart, just seeing those moments when it's dark, I love you more and more and more. Like how the sea draws to the shore. Feels like we are strangers in our home. Surrender to the blue that leads us from. Don't feel as it lasts for much too long. On and on. I was dreaming of a safer home, a space that we can drown into our own. Memories are twisted and we're torn. Moving on. So now we're moving on.